เคยรู้สึกรับรู้ได้ไหมคะว่ามีใครบางคนซุบซิบนินทา แอบเมาแอบพูดถึงคุณลับหลังในทางที่ไม่ดีอยู่ มันอบอวลอยู่รอบๆตัวคุณน่ะนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาค้นหาคำตอบผ่านพี่ไพ่ทาโร่กัน โดยให้พี่ไพ่ช่วยแฉความลับของพวกเขากันค่ะว่า เขานินทาพูดถึงคุณเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอไปสับไพ่แบบละเอียดละเอียดก่อนนะคะ อืม เอาล่ะแม่หมอเซนส์ได้เลยว่ามีความหลอกลวงไม่จริงใจเด่นมากๆเลยนะคะ เด้งออกมาเลยนะ เป็นไพ่หกถ้วยกับ The Moon พวกเขาเนี่ยหรือคนคนนี้เนี่ยนะคะ คุณเคยรัก เคยสนิท เคยไว้ใจนะคะ มีความสุขร่วมกันมาก่อนนะ ส่วน The Moon เนี่ยทำให้แม่หมอรู้สึกว่าเขาพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดีนะคะ โดยมีการบิดเบือนความจริง หรือสร้างเรื่องราวที่ทำให้คุณดูไม่ดีในสายตาของคนอื่นนะคะ เขาใช้วิธีนี้ เพราะเขามีความไม่พอใจและโกรธที่คุณไม่ได้สนิทกับเขาอีกต่อไปนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบตามมาติดๆเลยนะคะ มันย้ำถึงการทรยศ ไม่ซื่อสัตย์ หักหลัง เขาใช้ประโยชน์จากการที่เขาเคยรู้จักคุณนะคะ รู้เรื่องของคุณมาก่อน ในการสร้างเรื่องราวที่ทำให้คุณเสียหายนะคะ อย่างเช่น คุณเคยไว้ใจเขาในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เคยเล่าความลับ แชร์เรื่องส่วนตัวบางอย่างให้เขาฟังนะคะ และความลับที่คุณเคยเล่าให้เขาฟังเนี่ย มันถูกนำไปเปิดเผยและบิดเบือนความจริงนะคะ เพื่อทำให้เขาดูดี โดยเขาอ้างว่าตัวเขาเองน่ะเป็นคนดีนะ แต่พยายามทำให้คุณดูเป็นคนไม่ดี ทั้งๆที่ความจริงคือพวกเขาโกหกและใส่ร้ายคุณ ด้วยเรื่องที่มันไม่จริงถูกปั้นแต่งแต่งเติมขึ้นมานั่นเองนะคะ ไพ่ห้าดาบ มีความขัดแย้งความไม่พอใจเกิดขึ้นนะคะ เขายังรู้สึกโกรธ ไม่พอใจที่คุณตีตัวออกห่างนะคะ คุณเลือกที่จะไม่ยุ่งไม่สุงสิงไม่เกี่ยวข้อง โบกมือลาบายบายใส่เขาแบบนี้นะคะ เขาเลยใช้การนินทาเป็นวิธีการระบายความไม่พอใจของเขาออกไปค่ะ ไพ่เดวิลออกมาย้ำซ้ำ โอ้โห จับไปกับการหลอกลวงนะคะ เขามีเจตนา มีการกระทำที่ไม่ดีนะคะ เขาใช้วิธีการที่ไม่เป็นธรรม ไม่จริงใจ บิดความจริงเพื่อทำลายชื่อเสียงของคุณนะคะ ส่วนสิบดาบคือคุณถูกหักหลังอย่างรุนแรง คุณเจ็บจากการถูกนินทา และถูกทำร้าย จากคนที่คุณรักนะคะ เคยไว้ใจด้วยนะ แต่คุณผ่านความเจ็บปวดนี้มาได้แล้วล่ะ แม่หมอว่านะ ตอนนี้คุณไม่รู้สึกเจ็บจนจุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นเก้าไม้เท้าออกมาเนี่ย แม่หมอมองว่าตอนนี้คุณเข้มแข็งพอ ที่จะตั้งการ์ดปกป้อง รู้ทันเขามากขึ้นเยอะเลยนะคะ คุณคงไม่ยอมให้คนเหล่านี้เนี่ยมาทำร้ายคุณได้ง่ายๆอีกแล้วนะคะ แม่หมอเข้าใจค่ะว่าบางทีพอคุณรู้ว่าเขานินทาว่าร้ายคุณ คุณก็รู้สึกโกรธเป็นเหมือนกันนะคะ แต่การตอบโต้ทันทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องแย่ลงเนาะ คุณเลยเลือกที่จะนิ่งๆ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ แต่แค่ขี้เกียจเสียเวลาตอบโต้ ดีแล้วนะคะ คุณคิดถูกแล้วค่ะ ขอให้รู้ไว้นะคะว่า คุณไม่ใช่คนเลว แค่เพราะคำพูดของใครสักคน อย่าให้คำพูดแย่ๆ มาทำให้คุณต้องหวั่นไหว เครียด กังวล ทำลายความมั่นใจของคุณนะคะ คุณรู้ดีที่สุดค่ะว่าเรื่องจริงคืออะไร คุณมีคุณค่าในตัวเองเสมอนะ อย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวนะคะ หาคนที่คุณไว้ใจรับฟังคุณนะคะ แต่ถ้าไม่มีใครรับฟังคุณเลยจริงๆ แม่หมอคนนี้นะคะ ยินดีรับฟังเสมอเลยค่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ และเดี๋ยวแม่หมอจะมาตอบให้นะคะ มาต่อกันอีกหน่อยดีกว่า แม่หมอนะชอบเมาส์ยาวอีกแล้วนะคะ มาดูไพ่ Oracle ราศีหรือวันเกิดเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ จะเป็นราศีหรือวันเกิดของคุณ หรือของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีใครกันบ้างเอ่ย พี่ไพ่อยากจะสื่อสารถึงใครเป็นพิเศษคะ ราศีเมถุนนะคะ อันนี้แม่หมอขออนุญาตเก็บนะเด้งออกมา ดูสีไพ่กระจัดกระจายเลยแสดงว่าพี่ไพ่อยากคุยด้วยจริงๆค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ ยังไงก็ตามแต่แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เชื่อมั่นเสมอว่าทุกคนจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลย แม่หมอเป็นคนตอบคอมเมนต์เองนะคะ เป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์ ชอบฟังเรื่องราวการแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย